บริษัท Bug Best สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการกำจัดปลวกด้วยระบบเหยื่อล่อนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นกล่องกำจัดปลวกนะครับ เนื่องจากบ้านหลังนี้นะครับ พบปัญหาปลวกขึ้นในตัวบ้านนะครับ เราจึงทำการติดกล่องกำจัดปลวกเข้าไปนะครับ อตอนนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งกล่องไปแล้วทั้งหมด สี่สิบห้า วันนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ทุกครั้งที่เวลาเราเข้ามากำจัดปลวกหรือเปลี่ยนเหยื่อปลวกเนี่ยนะครับ เราจะเข้าทุกๆ สิบห้า วันนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลวกนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับ ก่อนหน้านี้เราใส่เหยื่อปลวกเข้าไปนะครับ ให้ปลวกเขากินนะครับ ตอนนี้ปลวกเขากินและขนอาหารกลับไปยังรังของพวกมันนะครับ ตอนนี้เหยื่อที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้นะครับ ได้พร่องลงไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับ จะทำการเติมเหยื่อเข้าไปในกล่อง จุดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการปิดฝานะครับ โอเคนะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราจะทำการเติมเหยื่อตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการสวมถุงมือก่อนนะครับ เพราะว่าปลวกเนี่ยจะไม่ชอบกลิ่นอะไรที่มันติดมากับเหยื่อนะครับ เช่นบางคนอาจจะสูบบุหรี่นะครับ หรือจับอะไรมาที่มันสกปรกมีกลิ่นนะครับ เมื่อเราจับเหยื่อไปแล้วเนี่ย แล้วเราป้อนเข้าไปในตัวกล่องเนี่ยนะครับ ถ้ามีกลิ่นเนี่ยปลวกเขาจะไม่กินเหยื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเหยื่อจะต้องสะอาดมากๆนะครับ น้ำก็จะใช้น้ำผสมที่เป็นน้ำสะอาดเหมือนกันนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ เหยื่อที่เรานำมาใส่ให้ปลวกกินนะครับ ก็คือส่วนผสมก็จะมีเป็นตัวเซลลูโลสนะครับ แล้วก็จะมีเหยื่อสารออกฤทธิ์ที่ทำให้ปลวกลอกคราบไม่ได้นะครับ เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเซลลูโลสเป็นไม้นะครับ ก็ โดยธรรมชาติปลวกก็กิน ไม้นะครับ แล้วก็ขย้อนนะครับ แล้วก็ กินเซลลูโลสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซลลูโลสสำเร็จรูปเลยนะครับปลวกก็ชอบมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปลวกเนี่ยก็จะมาลุมกินอาหารของเรานะครับ แล้วก็ขนกลับไปยังรังของพวกมันนะครับ แล้วไปกระจายแบ่งให้ปลวกตัวอื่นกินด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ปลวกไม่สามารถลอกคราบได้ แล้วก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้สามารถล่มสลายรังปลวกได้ทั้งรังนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจวิธีการกำจัดปลวกด้วยวิธีนี้นะครับ สามารถติดต่อมาที่ทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ วิธีนี้ต้องบอกเลยนะครับ เป็นวิธีที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ